รอบ prelim แล้วเนี่ยเริ่ม1 ทุ่มเสร็จประมาณสัก ไม่เกิน3 ทุ่ม นะฮะ3 ทุ่มครึ่งจะมีคอนเสิร์ต นะฮะ3 ทุ่มครึ่งจะมีคอนเสิร์ตของ Grand Voice Award ทั้ง5คน นะฮะความยาว1 ชั่วโมงเต็ม นะฮะ เริ่มอีกครั้งหนึ่ง9 โมง3 ทุ่มครึ่งจนถึง4 ทุ่มครึ่ง1 ชั่วโมงเต็มๆจุใจกับคอนเสิร์ต MGI นะครับ ถ่ายทอด ทุกคนเหลือ3กระปุกไปซื้อไป เหลือ3กระปุกสุดท้ายน้ำพริกไป เอาลงแล้วเอาลงเลยนะ คนไทยอยู่ไหน ซื้อแล้วค่ะบอสเจอพี่อุ้มเป็นไงบ้างก็ดีครับ ก็ดีแล้วบอกอย่าไปคิดอะไรมันเยอะ เหลือ4กระปุกบอกอย่าไปคิดอะไรมันเยอะ อยู่ที่ตัวเรา คอนเสิร์ตวันพรุ่งนี้ครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะพรุ่งนี้ มี2งานนะครับงานแรกคืองาน Preliminary 1 ทุ่มเสร็จประมาณสัก 2 ทุ่ม 45แล้วก็เบรกปิดไลฟ์ มาอีกทีหนึ่ง3 ทุ่มครึ่ง นะฮะ3 ทุ่มครึ่งเป็นโชว์5คน เป็นโชว์ปิด Grand Voice Award เพื่อให้คณะกรรมการตัดสิน ประกาศผลวัน final นะครับ ถ่ายทอดสดทางนั่นแหละครับ พูดไม่ได้น่าจะแดงอะครับแต่ว่าแดงอันเดิมหรือแดงอันใหม่ว่ากัน หนูนี่ในกี่โมงครับพรุ่งนี้กี่โมงครับ1 ทุ่มครับ กดตะกร้าด่วนครับเป็นใครเป็นกำลังใจพี่อุ้มส่งแรงเชียร์ไปเยอะๆไปจัดการอีพวกที่ชอบแกล้งพี่อุ้มไป ควีนมาดูกี่คนไม่ได้เชิญครับนอกจากว่าบางคนมาอยู่แล้วครับ ตะกร้าเลยนะครับน้ำพริกจะออกแล้วจะออกแล้วนะจะ ไหนแค่เป็นคนไทยขอหัวใจคนละดวงตึ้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 ง ตึ้ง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  รอบต่อไปดูทางไหนแอปแดงครับแต่ไม่รู้จะแดงยังไงรอแป๊บหนึ่ง กำลังคุยกับทางสำนักงานแอปแดงอยู่ มันเป็นวันหยุดไง robot ด้วย น้ำพริกมาเขาจอเข้าใจก่อน ชุดประจำชาติย้อนหลังไหมยังไม่รู้ครับ แต่ว่า record เอาไว้เป็น 4K ครับ